วันนี้มาดูไฟสปอตไลท์นะครับ ใช้ power bank อันเดียว power bank เก่า ครับ power bank เก่าอันเดียวนะครับ สามารถที่จะมาประยุกต์ เป็นไฟสปอตไลท์ได้นะครับ power bank เก่า ไปซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ แล้วก็ทำการต่อสาย จากแบตเตอรี่ออกมานะครับ แล้วก็มาเสียบทำทำเป็นแจ็คเสียบไปนะครับ แจ็คเสียบตรงนี้ แบบสายไฟสปอตไลท์ สว่างตลอดคืน กลางวันเราก็ชาร์จ กับไฟโซลาร์เซลล์เอาไว้นะครับ ใช้แผงหกโวลต์ หกโวลต์ประมาณหนึ่งแอมป์ ชาร์จทิ้งไว้ทั้งวัน กลางคืนมาแล้วก็มาเสียบไฟสปอตไลท์ ตรงนี้ก็อีกก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งก็เสียบไปไฟฝั่งโน้นข้างนอกนะเดี๋ยวไปดูไฟครับ นี่หลอดหน้าบ้าน อีกข้างบ้านมีหลอดหนึ่ง ตรงโน้นครับ ไฟส่องสว่างรถ แค่ power bank เก่าๆ ซื้อมาก้อนละห้าสิบบาท แล้วก็มาแกะเอาแผงวงจรที่ชาร์จทั้งมันออก แล้วก็ต่อ วงจรไฟโซลาร์เซลล์เข้าไปแทนนะครับ